ขอต้อนรับกลับสู่ HR Auto Review ช่องสำหรับคนรักรถยนต์ที่ความหลงใหลและความแม่นยำมาบรรจบกันอย่างลงตัว ถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามและเข้าร่วมกับชุมชนของเราที่กำลังเติบโต วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถแฮทช์แบ็กระดับตำนานของยุโรปที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด นี่คือ Renault Clio ปี 2025 ครั้งนี้มันดูหรูหราเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีมากขึ้น และน่าประทับใจเกินกว่าที่คุณคาดไว้สำหรับรถใน segment นี้ มาดูกันว่า Renault ทำอย่างไรให้ Clio ใหม่โดดเด่นท่ามกลางตลาดที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด ดีไซน์ภายนอกของ Clio ปี 2025 ถูกปรับใหม่ให้ดูเฉียบคมและมีความมั่นใจมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่บางลงแต่ดูดุดัน พร้อมโลโก้ Renault ขนาดใหญ่ตรงกลาง และไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ทอดยาวเข้าหาบังโคลน เพิ่มความรู้สึกกว้างและทรงพลัง เส้นสายตามประตูล้ออัลลอยใหม่และดีไซน์กันชนหลังแบบใหม่ช่วยให้รถดูเพรียวลมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น มันไม่จำเป็นต้องโดดเด่นเพื่อเรียกร้องความสนใจ เพราะมันมีความมั่นใจเงียบๆ ซึ่งเป็นเสน่ห์เฉพาะตัว ด้านขุมพลัง Renault Clio ปี 2025 มีให้เลือกหลายแบบขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศแต่ไฮไลท์คือรุ่น E-Tech Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวให้กำลังรวม 145 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบมัลติโหมดที่จัดการพลังได้อย่างชาญฉลาดทำให้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 4.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรในการใช้งานจริง ยังมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.0 ลิตรให้กำลัง 90-100 แรงม้าเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และแน่นอนว่ายังมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกสำหรับสายคลาสสิก แม้ว่า Clio จะไม่ใช่รถสปอร์ตเต็มตัวแต่สมรรถนะการขับขี่นั้นน่าประทับใจมาก พวงมาลัยแม่นยำช่วงล่างเก็บแรงสั่นสะเทือนดีเยี่ยม ตัวรถทรงตัวดีเข้าโค้งมั่นใจไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล Renault Clio ใหม่ให้ความรู้สึก มั่นคงและควบคุมได้ อย่างแท้จริง เข้ามาดูภายในกันบ้าง นี่คือจุดที่ Renault ทำได้ยอดเยี่ยม ห้องโดยสารของ Clio ปี 2025 ดูหรูหราขึ้นมากวัสดุที่ใช้ดีขึ้นแบบชัดเจนมีพื้นผิวแบบ soft touch แผงคอนโซลหุ้มหนังแท้พร้อมไฟ ambient light ที่เพิ่มบรรยากาศหรูหราให้กับห้องโดยสาร หน้าจอดิจิทัลใหม่ขนาด 7 หรือ 10 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่น รวมกับจอกลางระบบสัมผัสสูงสุด 9.3 นิ้วใช้งานระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่ายลื่นไหลไม่ซับซ้อน ตำแหน่งคนขับออกแบบได้ดีเบาะปรับได้เยอะพวงมาลัยวางตำแหน่งพอดีมือทัศนวิสัยรอบคันชัดเจน ด้านหลังมีพื้นที่นั่งพอสมควรและห้องเก็บสัมภาระขนาด 391 ลิตรถือว่าใหญ่ที่สุดในรถคลาสเดียวกัน ด้านระบบความปลอดภัย Renault จัดเต็ม มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถหน้า ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องรอบคันในรุ่นสูงสุดทำให้การจอดและถอยทำได้ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น แม้สมรรถนะจะไม่ดุดันแบบรถสปอร์ต แต่สิ่งที่ Clio ทำได้ดีคือ ความนุ่มนวลและความต่อเนื่อง ขององค์การขับระบบไฮบริดสลับระหว่างพลังงานไฟฟ้าและเครื่องยนต์ได้อย่างลื่นไหล เกียร์ไม่สะดุดและระบบเบรกแบบ Regenerative Brake ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยไม่ทำให้รู้สึกสะดุด Clio ปี 2025 เหมาะกับผู้ใช้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นคนทำงานในเมืองหรือครอบครัวขนาดเล็กด้วยดีไซน์หรูราคาที่เข้าถึงได้และเทคโนโลยีทันสมัยมันกลายเป็นรถที่ ใช่ ในชีวิตประจำวันของใครหลายคน ในด้านราคา Renault Clio ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 18,000 ยูโรสำหรับรุ่นเบนซินและ 22,000 ยูโรสำหรับรุ่น E-Tech Hybrid ขึ้นอยู่กับประเทศและออปชัน เมื่อพิจารณาสิ่งที่คุณได้รับทั้งความหรูความปลอดภัยและประสิทธิภาพถือว่า คุ้มค่าอย่างมากในกลุ่มเดียวกัน และอย่าลืมว่า Clio เป็นหนึ่งในรถขายดีของยุโรปมาอย่างยาวนาน และเวอร์ชันปี 2025 ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทำไมมันถึงอยู่ยืนยงในวงการ คุณคิดอย่างไรกับ Renault Clio ปี 2025 จะเลือกรุ่นไฮบริดหรือยังชอบเครื่องยนต์เบนซิน แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างเลยครับ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม HR Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ล่าสุดจากเรา ขับรถอย่างมีสไตล์รักในสิ่งที่คุณขับและพบกันใหม่ในคลิปหน้า HR Auto Review ขอลาไปก่อนครับ